สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชยพัฒน์โซลอค่ะ หนูมาจากตรังจังหวัดค่ะ
มันมีฝันรู้ฝันรู้การทำเค้กด้วยเหรอ
หนูหนูจะมาสอนที่
มันต้องไม่รู้การทำอะไรอ่ะ
วิธีทำเค้กกันนะคะ แล้วต้องใส่แป้งสาลี
ขั้นตอนที่หนึ่ง
ขั้นตอนที่หนึ่งใส่แป้งสาลีลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ
ใส่น้ำตาลด้วยไหมคะน้ำตาลทรายแดงเหรอคะ
ใส่ ต่อไปก็ใส่มะนาว ต่อไปก็ใส่สตรอเบอรี่ชิพแล้วเอาไปใส่อบ
ของสีจัง
อบกี่นาทีคะ
ใส่ใส่ผงสีจังด้วย
อบกี่นาทีคะ
เอาอบ หนึ่งนาที
แค่บอกฝัน
จื้อเสร็จแล้ว ลองกินอ่ะ อันนั้นเค้กละลายนะ
เอาบอกลาท่านผู้ชมด้วยสิ
อ่าบอกลาท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บอกก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเจอพบกันใหม่อีกนะคะ
แล้วพรุ่งนี้เราจะมาเจอพบกันใหม่อีกนะคะ
ดูปากนัชชานะคะ ดูปากทอฝันนะคะ
บ๊ายบาย
ดูปากบอกก่อนชี้ก่อน ดูปากทอฝันนะคะ ชี้เด้ดูปากทอฝันนะคะ ฝันก็ชี้
หยุด
ดู
ป๊าป๊าชี้
ดูฝันก็ชี้แบบนี้เลยดูปากทอ
ป๊าป๊าชี้
ดูปากทอฝันนะคะ แล้วฝันก็บอกไอ้บ้า
ไอ้บ้า
<laughs> บอกว่าดูปากทอฝันด้วยดิ